คำศัพท์อีกคำหนึ่งนะคะที่เจอบ่อยๆเลยนะคะใน textbook หรือว่าในการเขียน thesis ส่งอาจารย์ นั่นก็คือคำว่า resilient ค่ะคำว่า resilient เนี่ยนะคะถ้ามีความหมายตรงๆเนี่ยหมายถึงสิ่งที่มันสามารถกระเด้งกลับได้ rebound ได้ แต่ทีนี้เนี่ยนะคะหากเราเนี่ยนำคำว่า resilient เนี่ยมาพูดถึงลักษณะของคน resilient people เนี่ยคือเป็นคนที่มีความเข้มแข็งค่ะ ยกตัวอย่างเช่น the resilient man easily recover นะคะก็คือคนที่เข้มแข็งเนี่ยนะคะก็จะสามารถที่จะลุกขึ้นสู้ได้อย่างรวดเร็วนะคะคำว่า resilience เนี่ยนะคะถ้าเราอะใช้เป็นนามก็จะลงท้ายด้วย ience ถ้าเป็น adjective เนี่ยเราจะลงท้ายด้วย nt คำว่า resilient เนี่ยมีความหมายเหมือนกับคำว่า tough นะคะที่แปลว่า strong หมายถึงแกร่งนะคะทนรับปัญหาได้ คนส่วนใหญ่ชอบคิดว่า resilient เนี่ยเป็นสิ่งที่โชคดีเกิดมาสวรรค์ให้มานะคะแต่จริงๆแล้ว resilient อะสร้างมาจากเบื้องล่าง เพราะฉะนั้นอะ resilient เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งวิเศษที่มันมาจากความบ้านๆการถูกปฏิเสธ การเกิดมาไม่มีต้นทุน สิ่งต่างๆ เหล่านี้จะทำให้เรามีสิ่งมหัศจรรย์ที่อยู่กับเรา แล้วทำให้เราอ่ะเป็นบุคคลที่มหัศจรรย์ก็คือมีความเข้มแข็งเกิดขึ้นติดตัวอยู่ตลอดเวลา คนที่ประสบความสำเร็จสูงๆในโลกของเราเนี่ยนะก็เป็นคนที่มี resilience เยอะค่ะ คนเหล่านี้เนี่ยเขาเนี่ยบ่ม resilience ขึ้นมาจากอุปสรรคต่างๆ ที่เขาเจอในชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะถ้าเจออุปสรรคเยอะนะคะ อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่ง suffer นะคะให้เราเนี่ยสู้แล้วก็มี resilience ขึ้นมา แล้วเราก็จะสามารถที่จะมีความเข้มแข็งมากขึ้นได้ค่ะ